ผมได้เห็นข่าวว่ามีคนพบงูเนี่ยมีขน ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยงูเนี่ยมันจะมีขนได้ยังไง ในคลิปวิดีโอนี้เราจะออกตามหางูมีขนจากธรรมชาติกัน ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าจะเจอหรือเปล่าไปลุยกันเลย วันนี้เราจะออกมาตามหาสมาชิกใหม่กันนั่นก็คือน้องงูมีขนนะครับ ซึ่งปกติแล้วงูชนิดนี้เนี่ยไม่ได้หากันง่ายๆนะครับทุกคนครับผมคิดว่าแหล่งที่จะพบงูกับมีขนได้นะครับต้องเป็นแหล่งทุ่งนาหรือว่าเป็นแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากๆที่มีปลาตัวเล็กๆเนี่ยว่ายเยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งอาหารชั้นดีของงูนะครับร้อนมากว้ายกลับไปที่แคมป์ของเรากันก่อนพวกเราเนี่ยได้ทำการวางกับดักเอาไว้จำนวนมากเพื่อล่อปลาเล็กให้เข้ามาเพราะว่าอาหารของงูนั้นเนี่ยก็คือปลาซิวหรือว่าปลาเล็กนะครับและเราก็ทำได้แค่รอและหวังว่ากับดักของพวกเราเนี่ยจะได้ผล We got fire baby ลูกเชื่อครับไปวางกับดักมาทั่วจุดบริเวณต่างๆเยอะแยะมากมายแล้วนะครับค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
เติมพลังเติมพลัง
เรามีเมนูเด็ดมาเลยเริ่มมาก็ต้องเขาเรียกว่าเนื้อหมูโฉมฮอก
โอ้โหชิ้นโคตรใหญ่
1 ชิ้น
โอ้ยเหมือนซี่โครงเลย
2 ชิ้นก็ตูนได้แต่กี้แหละที่เราแบบไปเอามา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
สุดยอดระวังร้อนออกไปสิเอาไว้
โอ้อยากเห็นอยากเจองูง่ายๆไหม
ฮะทำไม
งูมีขนอ่ะ
เฮ้ยงูมีขนเหรอ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยไม่ได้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  ดูอุปกรณ์เชฟผม <laughs> เสียมหรือจอบนั่นเองเอามาวางทับไว้
เครื่องปรุงของพวกเราวันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะพริกไทยดำเหรอ
พริกไทยครับผม
หอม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 
โอ้
เพิ่มรสชาติให้กับอาหารนั่นเอง
ช่ำ
ผมจะพาไปทุกคนไปดูแหล่งน้ำแถวนี้นะครับว่ามันอุดมสมบูรณ์ยังไงแถวนี้เนี่ยมีปลาน้อยเยอะมากๆนะตามมาเร็ว
ขนเต็มเลย
ตามมาเย้ย
ไอ้ย ปลาตัวเล็กเต็มเลย ปลาตัวเล็ก
ออกไหม
ออกโอ้ยมันเยอะมาก
เยอะมากเลย
ใช่
ว้าวโอเค พี่เมย์ทำอะไร
ปีนต้นไม้เล่น
ทำไมเดี๋ยวก็ตกหรอก
เดี๋ยวก็มีแผล
มันปีนทำไมโอ้ยไม่แล้วเชฟ
โอ้ยโอ้โห
โอ้เรียบร้อย
ไฟมันจะแรงไปหรือเปล่าเชฟ
เออมันจะดำแล้วนะ
มือผมสุกก่อนแล้วเนี่ย
ใช่ไหม มันตรงนี้มันไหม้ไหมอะไร
อะไร
อะไร
ไปเจออะไรกัน
งู
งู
งูอะไรอ่ะ
ไหน ตรงไหน
ไหนพี่
มันไม่เกี่ยวอยู่ตรงนี้
เอาตรง
เฮ้ยนั่นป่ะอูหางก็จะเห็นหาง
ไหนอ๋อ
นี่นี่
อุ้ยทุกคนครับดูครับมันเป็นงูเขียวแล้วตัวใหญ่มากด้วยนะ
ใช่หางสีดำว่ะอู
ใช่ป่ะ
หางไหม
ดำแดงๆอ่ะโอ้แล้วสภาพคนกลัวงู <laughs> ไปเป็นเชฟต่อดีกว่า
เอาเลย
อยู่ไหนแล้ววะ
กิ่งไม้มันเล็กอ่ะ
เป็นงูไอ้นี่เว้ยคนอีสานเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ที่แบบกัดแล้วพิษมันจะอ่อนมากทำให้ง่วงนอนอ่ะเดี๋ยวผมเอามาให้ดู
สวมมือเจ้าดิ
ไม่โดนไม่โดน อย่างมากก็แค่ง่วงนอนถ้าโดนฉกอ่ะหลับไม่ตื่น
อ๋อยานอนหลับ
ไม่เอายังไม่อยากให้อูหลับอ่ะ
อ่ะดู ดีๆลูกนิ่ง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 
พี่จับไปได้ไงวะ
ดูตัวครับยาวอะ
ว้ายอ้าย
ยาว
อย่าปล่อยหางดิ
ไปลูกไปขอบคุณมาก
ปล่อยน้องไปเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่นะใส่ใบ clover ไว้นะจะได้สวยๆนะ นะเอาไว้ตรงนี้นะ
อุ้ยสวยจังเลย
สวยที่สุดเล
ใช่แล
ย้
ว
เดี๋ยวเรามา
ว้าย
ไอ้บอล
ไม่ต้องห่วงครับมันเป็นสูตรลับของทางร้านของเชฟผมมัน
จริงเหรอ ไม่มันเป็นสูตรอบไอดิน
ไอโอดีน
ไม่แต่กินไม่โดนจริงๆตะแกรงมันนั้นอาจจะโดนนิดหน่อยนะครับเป็นผงเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ก่อนผมจะเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็คนทางบ้านฟังนะครับว่า <laughs> งูนะครับมีขนเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงธรรมชาติเนี่ยงูเขาไม่มีขนอยู่แล้วนะครับปกติงูจะต้องมีเกล็ดถูกต้องไหมครับนั่นแสดงว่างูขนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยที่คนคิดว่าเป็นขนที่จริงแล้วมันเป็น
อะไรหรอ ตะไคร่น้ำตะไคร่น้ำ
ตะไคร่ ตะไคร่ อะไรอีกอะ
ไม่เดี๋ยวผมกินเองเดี๋ยวผมกินเองมันกินได้มันกินได้
โอเคถือว่าให้เจ้าที่เจ้าทางกิน
โอเคครับ
โอเคครับเพื่อนๆครับก็มันเป็นตะไคร่น้ำที่เกาะตัวงูคนเลยคิดว่ามันเป็นขนแล้วถามว่ามันไปเกาะได้ยังไงจะเกาะได้ก็ต่อเมื่อในน้ำเนี่ยมีแร่ธาตุเพียงพอนะครับที่จะทำให้พืชเนี่ยเกิดขึ้นได้แล้วก็งูเนี่ยต้องเชื่องช้าหอม <laughs> ต้องเชื่องช้านะครับทุกคนเพราะว่าเขาจะอยู่กับที่จนขนาดที่ตะไคร่น้ำมาเกาะตัวได้แล้วก็มีการสังเคราะห์แสงด้วยนะครับทำให้พืชเนี่ยมันเกิดขึ้นได้นะครับนั่นแสดงว่างูที่เราจะเจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นงูน้ำนะเราไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเจองูสายพันธุ์อะไรนะ
เป็นไงพี่สุกไหม
สุกดีของเราโอ้โหเนื้ออย่างขาวเลยนะครับคือถ้าเกิดเรากินเนื้อหมูเนี่ยเราต้องกินให้มันสุกถ้าเกิดสมมุติว่าไม่สุกอ่ะ
จริงด้วยอ่ะ
หูดับใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นพยาธิอะไรสักตัวหนึ่งนี่แหละที่ว่ามันทำให้หูไม่ได้ยินเออ
ใช่
พี่แม่ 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 กูว่ากูทำหมูไม่สุกแน่เลย
ในวันที่อากาศดีๆแบบนี้เราก็มีขนมดีๆมาแนะนำนะคือสเน็คแจ็คสองรสเด็ดนะครับผมห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy อร่อยเด็ดเผ็ดมันนะครับหอมหอยเชลล์ด้วยบอส
โดนเล็ก
เวลานี้ก็แบบชิวๆอะครับบรรยากาศดีๆแน่นอนและห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือที่รอความเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มที่เข้ากันผสมผสานอย่างลงตัวพอดีใครที่ไม่เคยลองเนี่ยขอท้าไปลองสเน็คแจ็คเขาบอกว่าเขาเนี่ยรับประกันความอร่อยนะครับหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยสเน็คแจ็คขนมดีของคน
เฮ้ย เด้
เยโด รอเวลาให้ปลาเนี่ยเข้ามาในกับดักเราก่อนนะครับเพื่อนๆครับเหมือนฝนจะตกด้วยนะเราต้องภาวนาให้ฝนอย่าตกเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกเนี่ยน้ำมันจะขุ่น แซ่บแบบคำนั้นนอน สังเกตดูนะครับว่าน้ำเนี่ยปลาตรงนี้เนี่ยเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ากับดักของเราเนี่ยจะใช้ได้ผลหรือเปล่าโอ้โหมีแต่สาหร่าย โอ้โหโอ้โห
อะไรอ่ะ
ปลาไง
เฮ้ยเฮ้ย
มากนะครับพี่เข้ามาเห็นไหม
ใช่ใช่
งูเหรองูได้แล้วเหรอ
ปลา
ไม่ใช่ได้ปลานี่เขาเรียกปลาเห็บส่วนปลาเนี้ยปลาซิวนะครับทุกคนนะปลาซิวปลาหมอนะครับทุกคนนะเป็นเหยื่อชั้นดีในการตามหางูมากๆเลยนะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
แต่ว่าจุดตรงนี้เราได้แต่ปลาเดี๋ยวเราทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เฮ้ยมันก็ดีเลยดิเฮ้ย
ได้มาตัวหนึ่งตัวใหญ่ด้วยนะครับ
เฮ้ยอ้ายนอน
เขียดเขียวยักษ์
ใช่
ตัวใหญ่มากๆน่ารักก็ชนิดนี้ก็เข้ามากินได้ด้วยนะครับทุกคนเขาเข้ามากินปลาเล็กผมว่า
อยากจับอ่ะ ใช่
นะครับจึงจึงจึงอะจึงจึงจึงสวัสดีครับเจ้าชายกบเดี๋ยวจะจุ๊บครั้งหนึ่งแล้วเจ้าจะเปลี่ยนเป็นเจ้าชายจุ๊บดิ
อ่ะจบโชว์เลย
กลัว กลัวน้อง
หน้าน้องแบบชีวิตไม่ดี จับหนูมาทำไม ไม่รู้หนูทำหน้า ไม่เนมอีจิกกี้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 ไม่เนมอีชาชาครับครับชาชาชาจิกกี้จิกกี้จิกกี้ครับครับชาชาชา
My name is Bobo โอ้ มันมีปลาในนี้ด้วย
เฮ้ยตัวใหญ่มาก
ปลาเห็บตัวใหญ่มาลากมาลากมาลากไม่มีอะไรเลยที่จะแสดงเห็นให้ว่า
ไหน
พี่ว่า
เป็นงูนะฮะ
ผมว่ามันน่าจะใช้เวลาครับกว่างูช้าๆที่แบบมีขนเขาจะเลื้อยเข้ามานะครับอันนี้คือปลาที่เราเก็บเหยื่อมาได้นะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย
จุดแรกจุดแรกอันนี้
จุดไหนที่แบบว่าไม่เหยื่อเราขึ้นมาแล้วมันไม่มีปลาเข้ามาเราก็จะเอาปลาพวกนี้ไปใส่แทนนะครับ
บ๊ายบายน้อง
เขาบอกว่าปล่อยเต่าต้องปล่อยบนพื้นนี่ไงใช่ใช่แล้วปล่อย
เอาเหรอ
พื้นไหม
บนดินแบบนี้เดี๋ยวเขาไปเอง
ทำไมเดี๋ยวเราไปดูกับดักอื่นกันไหม
ไปเลย
ชิกกี้ชิกกี้ชิกกี้ครับครับชาชาชา
เป็นไรไม่รู้ร้องแต่เพลงนี้ทั้งวันเลย
My name is Lala La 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 La
My name is
แต่งตัวเหมือนพ่อพี่อู๋เลย
เราเจอน้ำตกด้วยนะทุกคนระหว่างทางว้าย
รอด้วยโอ้ยทำร้าร่างร่างกาย
สดชื่นโซซีริซันโตน้ำตรงนี้มันมาจากชลประทานนะมันก็ไหลมาเรื่อยๆทำให้น้ำเนี่ยมันไหลอยู่ตลอดน้ำเลยใสแล้วก็อุดมสมบูรณ์นะ
โอ้ยดีจังเลยแรงกว่าฝักบัวที่สตูอีกอะ
โอ้
ปิดม่านอยู่นะคนจะอาบน้ำ
ยอด ไป ลุยกันต่อ ตอนนี้เราเจอกับงูชนิดหนึ่งนะครับซึ่งไม่รู้ว่าชนิดพันธุ์ไหนนะอยู่ในน้ำแล้วก็นิ่งมากเลยที่สำคัญคือน้องมีขนด้วยนะทุกคนน้องมีขนด้วยนะทุกคนอยู่ใกล้ๆตะไคร่นะครับทุกคนพอเราเสียงดังเห็นไหมขยับช้าๆไปหนึ่ง
ต้องเบาๆไหม
ช้าๆช้าๆมันกำลังมุดหนีแล้วเราเสียงดังเห็นไหมเรากำลังมุดหนีแล้ว
เออแล้วมันช้ามากเลยนะโอ้โห
ใช่ช้ามากช้ามากงูพวกนี้พอมันช้าปุ๊บเนี่ยเห็นไหมตะไคร่มันติดอุ้ยหางเต็มเลย
เออเห็นไปเขียวๆโอ้โห
เนี่ย ใช่
แต่มองไกลๆมันเหมือนท่อนไม้เลย
บริเวณหัวเขามุดดินอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวโผล่ขึ้นมาแค่นี้
มันเหมือนงูไอ้นี่แหละงูใช่งูงวงช้างไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ดึงออกไม่ได้ด้วยว่ะ
ไม่ใช่
โอ้ตัวยาวอยู่นะ
อ๋อ
มันยาวอยู่พี่มันยาว
ยาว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 
โห
ยาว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 
2 ฟุตเลยมั้งเนี่ย
งูน้ำส่วนใหญ่ไม่ดุร้ายใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
อ้าว
แล้ว
ตาสีเหลืองเลย
ใช่
ด้านหน้าเขามีเหมือนมีหนวดเหมือนปลาดุกเลยว่ะพี่ก๊อต
เฮ้ยจะกระดือ
แต่ว่าน้องเชื่องช้ามากดูดิงูใส่ลุงปะใช่ปะ
เออลายเหมือนงูใส่ลุงเลย
ใช่
แต่หน้ามันไม่เห็นเหมือนกันเลยนั่นแสดงว่างูชนิดนี้เนี่ยเขาอาศัยอยู่แถวนี้นะครับแล้วก็อยู่ใต้ดินบ้างขึ้นมากินปลาบ้างอยู่ใต้ดินบ้างขึ้นมากินปลาบ้างทำให้แสงแดดแล้วก็น้ำบริเวณนี้มันสังเคราะห์มีตะไคร่ขึ้นตามตัวเห็นปะ
เออ
เนี่ยกลายเป็นว่าตัวนี้เป็นงูมีขนนะฮะ
นี่ โอ้
เออ
ได้แล้วเหรอถ้างั้นอ่ะ
ใช่
อุ้ยอุ้ยดีแล้ววะแล้วตะกี้ทำไมเขาไม่ว่ายหนีเราอย่างนี้วะ
อยู่บนมือพี่อู๋แล้วเขานิ่งมากอ่ะใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่
เขากลัวเป้า
ตกใจเนาะตกใจ
เดี๋ยวพี่จับ
อ่ะจับปุ๊บนิ่งเลย
เออ
นั่นแสดงว่าพฤติกรรมการเอาชีวิตรอดของเขาเนี่ยเวลาเจอศัตรูเขาจะแกล้งตายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเขานิ่งมากแต่ดูดิเห็นพิวๆไหม
ใช่เห็น
เหมือนกันเด้เลยที่ติดอยู่ตรงตัว
ดึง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 เออ
ใช่ นี่เนี่ยหางดูหางดูหาง
เหมือนมังกรเลยอ่ะ
โอ้โห มันเป็นช่อๆเลยอ่ะ
มันเหมือนมังกรนะพี่
เอ้ย นี่ยังไงครับทุกคนนี่คือที่มาของคำว่างูมีขนทุกคน ได้แล้ว
เฮ้ยดู
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ไหนพี่สั่งให้น้องหยุดดิสั่งให้น้องหยุด
จงหยุด
หยุดจงหยุด
เฮ้ย
เฮ้ยมันนิ่งเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่งูชนิดนี้เหมือนงูหลามนะหัวมันแบบดูเหลี่ยมๆนะพี่ก๊อต
ใช่ใช่ใช่
แต่ตัวเขาแบนนะพี่
เฮ้ยมันเหมือนมีหนวดด้วยนะ
หนวดน่าจะเอาไปล่าเหยื่อปะ
เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ลิ้นเหรอ
ลิ้นเอาไว้ดมกลิ่นพี่ก๊อต
โอเคตอนนี้น้องสงบแล้วนิ่งมากเราเห็นตัวชัดๆเลยตัวเขาไม่กลมด้วยนะตัวเขาเหมือนเป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูอะยาวๆลงมาแล้วเห็นสันหลังที่หลังอะแข็งมากด้วยนะอู้ชัดมากเลยอะ
มันแปลกอ่ะผมไม่เคยเห็นงูหน้าตาตัวแบนๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่อุ้ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรา
อ่ะพรางตัว
<laughs> ยังไม่รู้ว่างูชนิดนี้เนี่ยเป็นชนิดไหนนะครับ
มันชื่อพันธุ์อโลวาน่าแล้วมีแค่กระทู้เดียวด้วยนะเพราะว่านานๆทีคนจะเจอเนี่ย
อลูวาน่า
นานๆที
ลักษณะพิเศษอ่ะมันจะมีเหมือนหนวดเห็นไหม
โอ้นั่นไง
มันจะเหมือนปลาอโลวาน่า
เออว่าหนวดออกมาแล้วอะตะกี้มันยังไม่ออกเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ปลาโลหน้าปลามังกรน่ะเหรอ
ใช่เพราะว่าลักษณะข้างหน้ามันจะเหมือนกัน
อ๋อ
เออว่ะโอเคครับทุกคนครับไปนี่คือสมาชิกใหม่ของพวกเรา
แล้วไม่เข้าไปอยู่ในกับดักมันอยู่อะไรตรงนี้
ใช่ถึงจะมีขนที่ไม่ยาวมากแต่น้องก็มีขนนะทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปจัดงานแถลงข่าวที่สตูดิโอกันเลยดีกว่าไป ผู้เชี่ยวชาญด้านงูอโลวาน่านี้ศาสตราจารย์ฟ่านๆมีความเห็นยังไงบ้างคะ
หนู ไม่รู้เลยหนูอยากเดินเยี่ยงเลย
ก็เลยอ่ะ
มาเดินเล่นได้เลยนะขอบคุณศาสตราจารย์มาก
ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรติเรา
ค่ะ ขอบคุณค่ะคนดูกันไปได้ค่ะ
เราไป research มาแล้วนะครับทุกคนอยู่ในวงงูพิษเขี้ยวหลังนะครับเป็นงูชนิดเดียวที่อยู่ในสกุลอาเพนตอน เข้าใจเลย
คืออะไรวะ
มีลำตัวสีน้ำตาลและดำหรือว่าบางครั้งเนี่ยจะพบมีสีสันหลากหลายมากๆกว่านี้แต่ว่าจะเป็นไปในกลุ่มสีที่แฝงตัวเข้ากับธรรมชาติได้ งงอยู่ดี งงอยู่ดี
หนักกว่าเดิมอีก
มีส่วนหัวเป็นสี่เหลี่ยมอันนี้เข้าใจได้นะครับมีจุดที่สังเกตเด่นๆเลยคืออวัยวะที่คล้ายหนวดสั้นๆอยู่ด้านหน้าเขาอันนี้เราเห็นนะครับมี2เส้นความยาวประมาณ50เซนอาศัยอยู่แหล่งน้ำธรรมชาติทั่วไปนะครับบางทีจะพบที่น้ำกร่อยได้ด้วยทุ่งนาเนี่ยมีเยอะมากนะครับที่น้ำเค็มก็เจอได้ก็คือ
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
เป็นงูที่อยู่ได้ทั่วโลกเลยนะเก่งมากนะครับ เมื่อเขาถูกรบกวนเนี่ยจะเป็นงูที่แปลกครับเขาจะทำตัวแข็งทื่อคล้ายกิ่งไม้นะครับทุกคนจะทำตัวคล้ายกิ่งไม้
เออนี่ไง <laughs> นี่ก็แข็งแล้วนะ
แข่งนะเนี่ย
กินปลาขนาดเล็กเป็นอาหารเมื่อโตเต็มวัยจะมีปีกและสามารถพ่นไฟได้
เดี๋ยวใช่เหรอ
เฮ้ย
เป็นมังกรเหรอ
ไม่ใช่ ไอ้กินปลาจริงมึงจะบ้าเหรอ
งูอะไรมีปีก
อันเนี้ยเหรอ
แล้วก็ถ้าเกิดเราดูที่ลำตัวเขานะครับลำตัวเขาเนี่ยตะไคร่จะขึ้นน้อยกว่าจุดบริเวณช่วงท้ายๆอ่ะเหมือนเขาอ่ะจะโผล่หัวออกมาจากรูเพื่อหาอาหารตรงลำตัวเขาก็เลยอาจจะมีความพลิ้วไหวนะครับไอ้ตะไคร่เนี่ยมันเลยอาจจะไม่กัดจับเยอะแต่ด้านหลังตั้งแต่ตัวจนไปถึงหางเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ขยับเขยื้อนอะไรมากมายนะครับทำให้ตะไคร่อ่ะขึ้นมาเยอะมากๆเลยตอนนี้และมันก็ไม่ได้อยู่แบบนี้ถาวรในอนาคตนะครับถ้าเกิดเขาแบบว่าลอกคราบขึ้นมามันก็จะหายไป
โอ้อย่างนั้นเหรอ
นี่คือสมาชิกใหม่ของพวกเรา
เฮ้ย
เราได้งูไปแล้ว ชื่ออะไรดีคอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะสัตว์ทุกตัวในสตูดิโอเราเนี่ยมีชื่อหมดนะครับแต่จริงๆผมแทบจะจำไม่ได้แล้วตัวไหนชื่ออะไรนะครับอันนี้ก็เป็นงูน้ำนะต้องอาศัยอยู่ในน้ำอยู่บนบกก็เสียชีวิตนะครับบอสมันก็หลับอยู่นะครับทุกคนเหนื่อยมากเพราะว่าเมื่อวานเราตามหานะผจญภัยแบบเดิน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 เบื้องหลังมันก็เดิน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 เนาะใช่ไหมอันนี้ก็ศาสตราจารย์พ่อผมเอง
<laughs> นี่
นี่เข้ม
เออยังรอเออ
พ่อผมเว้ยเข้มปะล่ะมีคอมเมนต์ขึ้นมาครับมีไอจีพ่อไหม
เฮ้ย
และถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับแล้วฝากสแน็คแจ็ค2รสเด็ดห่อสีน้ำเงินรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy และห่อสีส้มรสกุ้งคั่วพริกเกลือหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยสแน็คแจ็คขนมดีของคนดีนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสุดสลายบ๊ายบายจ้าว้าว